นายหน้า TikTok ฟีเจอร์ใหม่ ภารกิจจากแบรนด์สร้างรายได้จากการทำคลิปวิดีโอ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity 88 TikTok เขามีระบบการสร้างรายได้แบบใหม่นะครับ ก็คือฟีเจอร์ภารกิจจากแบรนด์อยู่ตรงไหน เดี๋ยวพาไปดูก่อนจะไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูคอร์สเรียนแก้กรรมช่องพังตะกร้า1ขายได้ทุกวันตะกร้า2แล้วก็การโปรโมทหรือสนใจคอร์สเรียนตลอดชีพนะครับ ก็ทักลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์อ่ะเดี๋ยวไปดูการทำภารกิจกัน คือตรงเนี้ยภารกิจและเงื่อนไขเนี่ยง่ายมาก ใครอยากรู้ตามไปดูอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการเปิดสร้างรายได้จากภารกิจจากแบรนด์ของ TikTok กันนะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยให้เราเข้ามาในช่อง TikTok ของเรา ใครยังไม่ติดตามช่องดูฝากติดตามนะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกตรงคำว่า TikTok Studio ข้างบนเห็นไหมครับ ตรงนี้นี่คลิกเข้าไปเลย ถ้าของใครไม่มีนะครับ ให้คลิกที่ 3 ขีดของใครไม่มีนะ คลิกที่ 3 ขีดนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ข้างบนเลยให้คลิกอันข้างบนของบางคนอาจจะเป็นเครื่องมือผู้สร้างของบางคนอาจจะเป็นTikTok Studio แล้วแต่มันใช้เมนูอันข้างบนอันเดียวนะครับ คลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูตรงคำว่าลายการสร้างรายได้นะครับ ตรงการสร้างรายได้เนี่ยให้เรากดเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ แล้วเราจะเห็นคำว่าภารกิจจากแบรนด์กดคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขบอกเลยนะครับ ว่าใครที่จะทำภารกิจจากแบรนด์ได้เนี่ยมีเงื่อนไขอย่างไร อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือมียอดเข้าชมอย่างน้อย 1,000 คน 1,000 อย่าง 1,000 ครั้ง ก็คือประมาณ 1,000 วิวนั่นแหละนะครับ ใน 30 วันที่ผ่านมา มีโพสต์วิดีโออย่างน้อย 3 รายการในช่วง 30 วันที่ผ่านมานะครับ มีผู้เข้าชมอย่างน้อย 1,000 คน นั่นแปลว่านะครับ มีผู้ติดตามอย่างน้อย 1,000 คน แปลว่าตอนนี้ผู้ติดตาม 1,000 คนเริ่มสำคัญแล้วนะครับ มีอายุอย่างน้อย 18 ปีนะครับ อายุอยู่ในสถานะที่ดีและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์สำหรับชุมชน TikTok นะครับ ตรงกับข้อกำหนดเพิ่มเติมนะครับ รวมทั้งเกณฑ์ร้านค้าในภูมิภาคนะครับ ตรงนี้อ่ะเสร็จแล้วเราก็กดตกลงแล้วก็กดยอมรับไปนะครับ พอเราคลิกเข้ามาเนี่ยก็จะมีแคมเปญให้เราเข้าร่วม ตรงแคมเปญที่เราเข้าร่วมเนี่ยเขาก็จะมีเขียนขึ้นมาว่าแคมเปญนะครับแคมเปญที่เปิดใช้ได้กับแคมเปญที่หมดอายุไปแล้วให้เราดูข้างบนแล้วกัน อันข้างบนเนี่ยเขามาบอกว่ามาเต้นมาเต้นมาเล่นอ่ะคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีแคมเปญให้เราเข้าร่วมเห็นไหมครับ แล้วเขาก็จะมีวิธีการเล่นมีวิดีโอเนี่ยให้เราดูเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าเขาจะมีข้อกำหนดเห็นไหมครับ ให้ใส่แฮชแท็กตามที่เขากำหนดเต้นนะครับอธิบายนะครับ1 2 3 4 ตามนี้เต้นไปกับเพลง แสดงใบหน้าคุณวิดีโอเนื้อหาอายุ 18 ปีขึ้นไปโอเค ทีนี้เขาให้เข้ามาดูต่อการเริ่มเข้าร่วมไปเห็นด้วยหรือเข้าร่วมแคมเปญนะครับ ตั้งแต่วันที่ 26 นะครับ ก็คือภายในวันที่ 26 วันนี้เราใครที่มีเข้าได้ คุณสามารถส่งวิดีโอได้ 3 วิดีโอเราก็ส่งวิดีโอเลยไปเลยครับ 3 วิดีโอ ถ้าผ่านเกณฑ์ เราก็มีโอกาสได้รับไปได้นะครับ เพื่อนและเฉพาะฉันโอเคนะครับ นี่อ่านตามเงื่อนไขของเขาไหมเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านตามเงื่อนไขของเขาให้ดีนะครับ ว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้ เงินในแบบฉบับที่เขาให้นะครับ แล้วก็รายได้ตรงนี้เนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ในตัวของ income นะครับ ถ้าเราโอเค เราก็กดยอมรับและเข้าร่วมได้เลยนะตรงนี้ตรงภารกิจเนี่ยมันจะมีเห็นไหมรายละเอียดภารกิจแล้วก็มีคำว่าการส่งดูตรงการส่งเห็นไหมครับ ตรงนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบ่งเป็น USDT นะครับ อันนี้มันเป็น USDT เนาะแล้วเขาก็จะมีการเต้นกันอะไรเงี้ย ก็ลองทำดูเพื่อนๆมาเล่นประสบการณ์แชร์เนี่ยเห็นไหมเขาทำคลิปกัน อันนี้ก็คือคนที่เป็นอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้นะครับ 1.2M ป๊าด 1.2M นะครับ คนไหนที่มีผู้ติดตามเยอะๆอันนี้จะได้เปรียบนะครับถ้าแบบมันผ่านเนาะ อ่ะโอเคนะ อันนี้เรามาเล่นดูใครที่ทำได้แล้วอ่ะแล้วคราวนี้เราไปดูตรง dashboard นะครับ dashboard ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ข้อมูลนะครับ เรื่องของการรับรายได้ว่าเราเนี่ยรับรายได้ได้ยังไง อย่างผมเนี่ยผมเคยรับรายได้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ 1.2K มันก็จะเป็นไปที่ income เนาะอ่ะไปดูที่ income ตรง income เนี่ยเราไม่ต้องสมัครนะครับ ใครที่มีรายได้เนี่ยเขาก็จะให้เราใส่รหัสแล้วก็ user และ password เนาะอ่ะอันนี้คือผมเคยถอนไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปดูแล้วนะครับ เพราะว่าเราเคยถอนไปแล้ว อันนี้ก็คือมียอดผู้เข้าชมเนี่ยประมาณ 40,000เนาะ40,000นี่ได้ตั้ง 1,200นะเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดู นี่ อ่ะ นะครับ แคมเปญอันนี้ก็เป็นของ ข้างต่างชาตินะครับ แต่ว่าอันนี้เราแหละถ้าไหนที่ปิดรับไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นว่าปิดรับการนำส่งเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ลองมาเล่นดูนะ ถ้ามีกิจกรรมก็ไปเล่นกันนะครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับ ภารกิจจากแบรนด์ใครสามารถทำได้ ลองไปดู แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะ อย่างที่บอกเรื่องของกฎชุมชน ถ้าเราไม่ผิดกฎชุมชน หรือว่า ตามผ่านเกณฑ์ตามเงื่อนไขเนี่ยเราทำได้เลยนะ ก็ฝากแชร์และฝากติดตาม ใครยังไม่เรียนไปเรียน แล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันตอน 10 โมงนะครับครึ่งอ่ะก็แวะมาสอบถามข้อมูลกัน